สวัสดีครับวันนี้ผมมาส่งบ้านหนองแมงดา ตำบลตะก่ออำเภอชนมานจังหวัดอำนาจเจริญ
รับชมวิดีโอแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เยี่ยม